กราบสวัสดีท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน Thi Channel ครับ จะพาผู้ฟังมาฟังเรื่องเล่าของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ช่วยตำรวจปราบเสือปล้น เมื่อครั้งหลวงพ่อท่านมีชีวิตอยู่ ถามอะไรไม่มีอะไรที่ท่านเป็นที่ข้องใจ เพราะท่านสงสัยมามากกว่าเราร้อยเท่า ท่านค้นคว้ามาเยอะ ไอเราสงสัยไม่เท่ากับท่านหรอก เดิมหลวงพ่อเป็นคนไม่เชื่ออะไรง่ายๆ สมัยก่อนจะเล่าให้ฟังเรื่องหนึ่ง สมัยท่านเป็นเด็กรุ่นรุ่นอย่างเรา ยังไม่กล้าเท่าท่านหรอก เด็กรุ่นรุ่นวัยรุ่นนี่นะเขาบอกว่าท่านไปเลี้ยงควาย ทีนี้คนเก่าๆเขาสักกันใช่ไหม สักตามตัวนั้นบ้างตัวนี้บ้าง ลุงลุงสักทำไมไอ้นี่น่ะ หลวงพ่อท่านถาม สักไว้กันเหนียว ฟันไม่เข้า ยิงไม่ออก พอเผลอๆ ท่านก็ฟันเป้งเลย ฟันด้วยขวานนะครับ เข้าหรือไม่เข้า ท่านไม่เล่าหรอก อย่างเราจะไปกล้าลองเลยนะ บอกว่าเหนียวฟันเลย ฟันด้วยขวานนะครับ แหม ขวานนี่หนักกว่าดาบอีก ถึงไม่เข้าก็เลี้ยงไม่โต ละกันนะครับ แสดงว่าหลวงพ่อนี่ตอนเป็นวัยรุ่นนี่ น่าดูเอาเหมือนกัน ดูจะเฮี้ยนเฮี้ยนน่าดูเหมือนกันนะครับ ก็คุยว่าอย่างนั้น คุยว่าอย่างนี้ คุยว่าเหนียวอย่างนั้น คุยว่าเหนียวอย่างนี้ เดี๋ยวจะเล่าเรื่องใจถึงไปยิงเสือโดดให้ฟังนะครับ เสือโดดนี่เขาว่ากันว่าเหนียว มันเป็นเจ้าพ่อสมัยโบราณ ถ้าเรียกเจ้าพ่อ หมายถึงเสือปล้น เรียกว่าไปกันทั้งหมู่บ้านไปทั้งตำบลเลยก็ว่าได้ คนก็ต้องการนั่งราบหมด แล้วลูกน้องพกปืนสองกระบอก ทีนี้ตำรวจเขาก็มาหา มาตามท่านให้ไปปราบเสือโดด ท่านก็ไปกับเพื่อนอีกสองคน ไปถึงมันต่างถิ่นใช่ไหมครับ ต่างอำเภอ ต่างจังหวัด เขามีงานวัดกันอยู่พอดี ท่านก็บอกท่านจะไปจีบแม่ค้าอ้อยคั้น ไปนั่งจีบแม่ค้าตามแถวบ้านนอก เขามีแม่ค้าอะไรต่ออะไรเยอะแยะ ทีนี้ท่านก็นั่งกินน้ำอ้อยคั้นอยู่สักประเดี๋ยว คนดูลิเก ก็นั่งราบไปหมด นั่งราบกันไปหมดหลายคน ก็ถามแม่ค้า ใครมานี่ แม่ค้าบอกว่า เสือโดดมาแล้ว เสือโดดมาแล้ว ท่านก็กินไปสักประเดี๋ยวก็เข้าไปหา ยกมือไหว้เสือโดด คนมันเต็มไปหมดเลย ลูกน้องเดินไขว่ไปหมด ท่านบอก พี่ครับ พี่ครับ ผมฝากเนื้อฝากตัวด้วย ผมเป็นคนต่างถิ่นมาเขตพี่ ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ แล้วท่านก็มองไปที่เอวของเสือโดด โอ้ พี่ใช้ปืนรุ่นใหม่เชียวหรือครับ เสือโดดบอก เด็กๆเขาหามาให้น่ะ บอกพี่ๆขอดูหน่อยได้ไหม เสือโดดก็ควักปืนให้ โอ้โห ใหม่เลยครับลูกพี่ พอใหม่ปุ๊บ ท่านเป็นปืนนี่ เก่งปืนอยู่แล้วนี่ พอจับปืนปุ๊บ ไม่เอาแม็กออกด้วยใช่ไหม ทิ่มเป้งเลย ลูกน้องของท่านสองคน จี้ปลายกระบอกปืนไปที่คอหอยของลูกน้อง แหมวีรกรรมท่านอย่างนี้ ยิ่งกว่าหนังคาวบอยเลยนะครับ ที่ว่าเป้งนั่น ยิงเสือโดดไปแล้ว ยิงหงายผึ่งไปแล้ว ไม่เหนียวเลย เพราะว่าท่านเหนียวกว่า ยิงออกนี่ หลวงพ่อท่านมีวิธีของท่าน บอกโอ้โห คนกรูเข้ามานึกว่าจะช่วยเสือโดด ที่แท้สาธุไปหมดแล้ว ปกติไม่มีใครปราบได้หรอก เสือโดดมันเหนียว ตำรวจมันสับโชะโชะเลย ไม่เหนียวหรอก แล้วท่านเป็นคาถาต้องเสกคาถา รู้สึกหลวงพ่อตอนนั้นใจกล้ามากเลย กระชั้นชิดขนาดนั้น ถ้าเกิดยิงไม่ออกล่ะ ก็ยุ่งกันเลยเชียวนะ ของท่านสมัยก่อนออกไปแล้วต้องสับ สับอย่างนี้ สับอย่างนั้นก่อน สับปืนยิงที่ตนเองก่อน บางทีสับโชะโชะยิงปั้ง อีกคนรุ่นเดียวกันกับท่าน แน่กว่านี้อีก อมปากกระบอกปืนสับ โชะโชะ เราไม่ไหวหรอก ลองลองนี่ลั่นโป้งเปี้ยงขึ้นมา ก็ซีแงแก่ คาถาต่างๆ ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อบอกแก่ศิษย์นั้น ส่วนใหญ่เป็นคาถาที่ท่านได้จากการกรรมฐาน คือการนั่งสมาธิถึงอารมณ์ฌานและทรงฌานได้ มีประเพณีที่ทราบกันว่า เสกน้ำลาย กลืนลงไปก่อนออกจากบ้าน ท่านกล่าวว่า แม้แต่ปืนก็ยิงไม่ออก หลวงพ่อฤาษีลิงดำ ท่านมีวิชา หลวงพ่อท่านให้ทหารนาวิกโยธิน อำเภอโป่งน้ำร้อน จังหวัดจันทบุรี ในตอนที่ท่านไปเยี่ยมเยือนทหารเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเก้า คาถาบทนี้เป็นคาถาที่เชื่อกันว่า คาถาคงกระพันชาตรี เชื่อกันว่าคาถาบทนี้ ทหารเมื่อได้คาถาบทนี้ของหลวงปู่ฤาษีลิงดำ ก็จะสวดภาวนาก่อนออกไปรบ พระคาถาคงกระพันชาตรีนี้ มีบทสวดสั้นๆ จับใจความได้ มีดังนี้ พุทธังคงหนัง ธัมมังคงเนื้อ สังฆังคงกระดูก